หนูไม่รู้เรื่องของเขาสองคนหรอกค่ะ แต่ปัญหาจริงๆอะ มันเริ่มจากที่อิง ไปเผารูปคู่ของเตยก่อน
รูปคู่ของใครครับ
รูปคู่เตยกับพี่ซันค่ะ เขาคบกันมาสักพักแล้ว
คุณทราบไหมว่าอิงเผาเพราะอะไรครับ
อันนี้หนูก็ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ
แล้วเรื่องเผารูปของใบเตยเนี่ย มีเหตุผลอะไรหรือเปล่าครับ
เตยเขาเริ่มทำตัวแปลกๆไป ตั้งแต่ตอนที่หนูไปคบกับกอ แล้วผู้ชายที่อยู่ในรูป เขาเข้ามาจีบเตย หนูรู้ว่าเขาเป็นคนไม่ดีอะค่ะ หนูก็เลยไม่อยากให้เตยเขาไปยุ่ง แต่ว่า เรื่องเผารูป หนูไม่ได้ตั้งใจจริงๆค่ะ
อิงเนี่ยนะชอบเตย เป็นไปไม่ได้อะครับ เขาเกลียดกันขนาดนี้
ไม่มีทางอะ ไม่มีทางที่เตยมันจะไปชอบอิง ที่ผ่านมาแฟนมันก็ผู้ชายทั้งนั้น
แต่เราพบสิ่งนี้ในห้องของใบเตยครับ
ไม่จริงอะ